ผ่อนนะครับ ไม่รวมผ่อนนะน้องก้าวแจ้งก่อนเลย ที่นี่รถแพงมากนะภาษีแพงกว่าบ้านเรานะ70ถึง40 50%เลยแพงมากๆนะครับนะ นะฮะ
นะคะ เป็นคำใหญ่เหรอ ค่ะคำใหญ่เราก็กัดกัดกัด ถ้าอันนี้ถ้าเรา
เพื่อจะเจ้าหน้าที่เขาเช็คความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ข้างในอุโมงค์เขาจะมีการติดกล้องวงจรปิดต่างๆค่ะ
นะครับบริษัทที่นี่ครับเขาจะออกแบบเหมือนไม่บริษัทอื่นนะเราเข้าข้างหนึ่งนะออกข้างหนึ่งเราย้อนกลับไม่ได้นะท่านไหนสนใจซื้อของอะไรเรามีตะกร้าให้ด้วยนะครับนี่ตะกร้าอยู่นะ ผืนหนึ่งได้22 บาทนะครับเราซื้อ6ผืนแต่ผืนหนึ่งครับ
อันนี้6แถม1นะ6แถม1เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
อันนี้ท่านไหนสนใจซื้อของอะไรเรามีตะกร้าให้ที่นะครับผมนะเราเข้าข้างหนึ่งออก
ถูกต้องไหม นี่ไงคุณน้องจากคุณน้องที่ต้องนั่งของเขาไง
ใช่ค่ะซื้อที่ตลาดห่านค่ะ ขึ้นไปชั้น2นะคะ ตลาดห่านมี2ชั้นค่ะ ส่วนพวกกระเป๋าอย่างที่น้องกั้งแนะนำค่ะ ซื้อที่โฮยอานค่ะ
11 วัน ไปกัน3 คนนะ ไปกัน อยู่วิทยุ อยู่ภาคพื้น
Sao nó khó là chẳng qua em thấy em mua khó thôi chứ hàng họ cái hàng nó.
Xuống đi đây, đi đây. Chết rồi. Rồi cả cô cái. Đấy,